เห็นแต่หัวครับพี่น้อง ตัวสีทองเหลืองอร่ามเลยครับ ขึ้นมาเร็วๆ ออกมาโชว์ตัวหน่อย มาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับ ขึ้นมาขึ้น มาตรงนี้แล้วครับผม ตัวอ้วนมากเลย เดินโชว์ตัวหน่อยสิ ไปไหนไปหากินแต่เช้าเลยวันเนี้ย โอ้โห กล้องไม่โฟกัสเลยครับ จ้าเอ๋ขึ้นมาเลยจ้าขึ้นมาเลยลูก ขึ้นมาเลยโหมาหากินมดนี่เอง ตัวเหลืองอร่ามเลยครับ ท้องด้วยนะ ไข่เต็มท้องเลยนะโอ้กินมดกินแมงไป แลบลิ้นแผลบแผลบเลยครับ โอ้ยไม่กลัวเลยเดี๋ยวนี้ มีสรรพคุณทางน้ำมันนะครับ น้ำมันจิ้งเหลน โอ้ตัวสวยมากเลย ดูครับดูเข้าไป โอ้โห ออกมาปรากฏตัวอย่างสวยงามเลย สวยด้วย เจ้าจะไปไหนไปทางไหนวันนี้ หืม ตัวอ้วนแต่หางนิดเดียวครับหางสั้นๆ ไปละ ไปละ ไปทางนู้นนะครับทางที่เขาไปเรื่อยๆทางที่เขาเคยเที่ยว ไปแล้วครับ หากินมดนะครับผม หากินมดกินแมง ไปแล้วครับตามภาษา โน่น มองไกลๆก็เหมือนงูเหมือนกันนะครับ บ๊ายบายเดี๋ยวค่อยเจอกันขากลับเด้อ โอเค